ได้เวลาเอาคืนแล้วทุกคนนะซึ่งวันนี้ผมจะแก้แค้นให้แชมป์แล้วก็ตาลตองกับพี่โก้ผมก็เลยจะเอาคืนนะ
กล้ามใหญ่จังเลย
ร้อนใจ
โอ้ ชุดพี่ทีม
พี่ทีมเหรอ
เดี๋ยวมอสให้มอสแต่งตัวรอด้วยก็ได้
คำเตือนมีทานตอนกินข้าวระวังขับจนสำลักนะหากมีอาการสำลักให้ปฏิบัติตามดังนี้
อย่าลืมกด subscribe ให้ถึง
หกล้าน sub สวัสดีครับพวกเรา Epic Time นะวันนี้ครับได้เวลาเอาคืนแล้วทุกคนนะแชมป์มันมานอนกับผมนะวันก่อนเมย์น้อยโกรธมากที่ทำเสียงเมย์ถึงกับ ไอ จี มาว่าทำไมมึงอยู่กับกูเสียงแบบนี้แล้วมึงอยู่เสียงอย่างนี้ แฟนมันแท็กมาใน ไอ จี นะโดนหนักนะซึ่งวันนี้ผมจะแก้แค้นให้แชมป์แล้วก็ตาลตองกับพี่โก้นะฮะคือวันก่อนคือเขาเล่นเราหนักนะฮะแบบแล้วตัดต่อคือไม่ตัดออกเลยฮะคือเอาลงหมดเลยนะ
จำใจ
นี่ท่านี้เลยกูเห็นนี่
เฮ้
การแสดง
นี่อย่าจำอย่าวันนั้นอย่างนี้ผมก็เลยจะเอาคืนนะโดยการวันนี้ผมเนี่ยพาน้องชายผมอะเขาเป็นแบบคนนักกล้ามแหละพาสอนผมเล่นเวทแต่ทับทิมก็รู้จักแต่ผมอะบอกตรงผมก็ไม่อยากเอาชายอื่นมาอันนี้เป็นน้องไง
เขาจำได้ป่ะ
ไม่จำไม่ได้พี่ให้ใส่แมสใส่หมวกให้พี่เอาชายอื่นมาแล้วแบบทับทิมแบบชอบจริงแต่ไอ้แม็กก้าเนี่ยมันเป็นน้องพี่มันห้ามใจเองได้แล้วป่ะเพราะทับทิมสวยไงเข้าใจป่ะ
อ๋อใจนึงเราก็หึงแหละ
หึงแหละก็เลยต้องเอาคนที่แบบเออเราเข้าใจพี่ไม่กล้าจ้างคนแบบนั้นมาถ้าเอามาเดี๋ยวจริงๆแม่งชอบกันทำไงวะก็เลยเอาน้องชายมาไงแต่ผมให้ปลอมตัวไม่จับไม่ได้
ถ้าสมมติพี่ทีมไปชอบแม็กก้า
ไม่มีทางคุยกับไอ้แม็กแล้วบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงี้ยเลยคือแบบเขาบอกโอเคเขาบอกโอเคบอกผมไม่ยุ่งแน่นอนครับเออก็เลยเคลียร์ได้ฮะก็วันนี้พี่บอกทับทิมแล้วว่าพี่บี้เนี่ยต้องการผู้ชายทั้งหมดสตูสกาไปช่วยยกของไม่ต้องตกใจคือไม่มีใครอยู่ใช่พี่บอกแล้วคืออ้างเรียบร้อยฮะคือคนชั่วฮะอ้างแป๊บเดียวก็จบคือแบบถ้าเราบอกว่าเราหายไปหมดมันแปลกๆเราเลยอ้างบี้สกาขึ้นมาแค่คำเดียวแหละทับทิมจะจบทุกอย่างเว้ย
ไม่ไม่ถามอะไรเลย
ไม่เขาไม่ถามไปเลยฮะน้องแม็กกาก็ตอนนี้กำลังมาอยู่ข้างล่างแล้วผมว่าสักพักเรามาดูกันดีกว่าครับว่าทางผู้หญิงจะเป็นไงผมบอกเลยว่าถุงแป้งนี่เฟิร์นนี่แล้วก็เด็กฝึกงานน้องเนยครับทีมมาดู react แม่บ้านของทับทิมว่าจะเป็นยังไงฮะแต่ผมคิดว่าทีมจับไม่ได้เพราะผมให้แม็กใส่หมวกใส่แมสตลอดเนาะ มาดูกันนะครับ ตอนนี้ครับเราเริ่มแล้วครับทักบอกแม็กก้าแล้วให้เข้ามาแต่วันนี้ผมให้ให้แม็กก้าบอกว่าตัวเองชื่อมอสนะฮะ
มอส
มอสกับเชอรี่ไง เชอรี่ เชอรี่กับมอสไงเออนี่มาดูน้องมอสกันนะฮะ
เกลียดคนชื่อเชอรี่ไปเลยใช่ไหมตั้งแต่วันนั้น
นี่
อย่าให้เจอหน้า
นี่มาดูลีลาของแม่บ้านของเรานะเขาอาจจะไม่สนใจก็ได้ใช่ป่ะ
ผมว่าพี่แป้ง
เขาก็เห็นมันเพิ่งเลิกกับแฟนป่ะเห็นมันมันร้องห่มร้องไห้ตอนปีใหม่
ไม่รู้พี่แป้งเปิดประตูดิ
เอานี่นี่มาแล้วมาแล้ว
นี่
ชื่อมอสนะครับพอดีเป็นเด็ก
อ๋อฝึกงานของพี่เอก
ใช่ครับพี่เอกบอกให้มาวันนี้
ไอ้แป้งมึงเพิ่งเลิกกับแฟนด้วยนะใช่ป่ะ
ใช่พี่ใช่
แต่ไอ้เฟิร์นก็ไม่มีแฟน แต่ครับที่มีแฟนแล้วไงคือผมไง
อันนี้พี่เฟิร์นค่ะ
อ๋อดีครับ
แล้วก็อันนี้เพื่อนเหมือนกันชื่อเนยค่ะงาน
บอกเลยว่าถอดทีกล้ามเป็นกล้าม รอดู
เอาน้ำไหมคะ
ได้ครับ
เขาเป็นเทรนเนอร์พี่คือเขาแบบกำลังจะพี่จะเป็นหุ่นเงี้ยอีกประมาณสิบปี
นานไป
นานไปเหรอโอเค
ได้ไหม
สิบเดือนสิบเดือน
แล้วอันนี้เราฝึกครีเอทีฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ให้แป้งมันดูเขินๆนะดูดิหน้ามันดูแบบแร่มๆอ่ะ
หน้าแหลมๆ
หน้าแหลมๆหน้ามันดูแบบแบบอยากจะยิ้มมีความสุขอ่ะหน้าแป้ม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 
ปกติด่าแล้วนะเด็กฝึกงาน
เออปกติไอ้เติ้ลมึงเข้ามาเขาด่ามึงยัง
ทุกวันไปไปไปนั่งนู่นเลย
เออไปไปไปนั่งนู่นเลยโอ้ยไอ้แป้งสองมาตรฐานนะ
พี่พาน้องฝึกงานของพี่เอก ชื่อมอสพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แต่วันนี้พี่เอกไม่อยู่ให้น้องทำอะไรดีพี่ ทำอะไรดีวันนี้
วันนี้เขาไปนี่ใช่ไหมไปเดอะสกาย
ใช่
พี่น้องลองคิดไอเดียเล่นๆกันเลยนะ
นี่ สถานที่ใกล้เคียงกันที่ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวเอาผ้าให้ค่ะ เออผ้าอยู่ไหนเลยผ้าอยู่ไหนเออ
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรครับ
ดูดูแป้งดูแป้งโอ้ยดู
พี่ตัวใหญ่มาก
อืม
เอาไงดีอะ
โอ้เดี๋ยวเสื้อเปียกหมดเลย
เออไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้อง
โอ้ขอบคุณครับ
เออ
ไปหาเสื้อใหม่ให้น้อง
โอเค
เขาไม่สงสัยแล้วมันไม่หยิบจิ้มจู้เช็ด
พี่บอกให้ทำน้ำหกเพราะทุกทีเวลาเด็กฝึกงานมาเขาจะให้น้ำใช่ปะล่ะแล้วพี่บอกว่าให้ทำน้ำหกแล้วเช็ดซ้อมกันมาทั้งคืน ซ้อมยกเวทอ่ะ
คะ
ห้องเขาเข้าไม่ได้อะพี่
ทำไมอ่ะฉันมาล็อกไว้เหรอ
เลยอ่ะ
มีที่ตากไว้อยู่เปล่านู่นไง
โอ้ยแกอีน้ำหกอะไรวุ่นวายทั้งสตูเลยเนี่ยทิชชู่เช็ดกระจกน้องสาวใครเนี่ย
ทำไม
ร้อนร้อน
ดูไอ้เฟิร์นยิ้มอย่างเงี้ย
อันนี้ออกกำลังกายเหรอคะ
อ๋อครับผม
กล้ามใหญ่จังเลยกล้ามใหญ่จังเลย
เล่นนิดหน่อย
ไม่แป้งมันดูเขินอะดูดิ
เด็กฝึกงานที่ไหนเนี่ย
ตำแหน่ง
อะไรน้อง
คอมมาสเตอร์ยกของ
โอ้โหแล้วดูพ็อปเราดิ
เนยมองอะไรอ่ะ
อยากออกกำลังกายอ่ะพี่ทีมอยากออกกำลังกายกับพี่
ก็นั่นน่ะก็เขาเล่นก็ถามเขาก็ได้
ก็อยากออกกำลังกายกับพี่ปะ
ก็ได้
ออกกำลังกายเลยวะ
งานการไม่ทำแล้ว
แล้วครับทีมไม่ด่าเนี่ยทีมงานเล่นเงินอย่างเนี้ย
สอนได้ไหมคะ
ได้ครับ
อยากแบบว่าเล่น เพราะว่าเป็นเชือกฮะไปกับพี่เลยเฟิร์สมาเริ่มเป็นเชือกกันเฟิร์สเลยเหรอ
ขึ้นมาขึ้นมา
ห้องพอมันร้อนมันมันนอนนี่กันไงเออมันนอนนี่มันมีเสื้อผ้าห้องนึง
แล้วว่าเขาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว
ปิดเสียงปิดเสียง
ทำไมพี่ไม่ลดเสียง
อืม
ไม่เป็นไร
เออลดลดไงวะ โลเทคของจริง
ตอนนี้อยู่ข้างบนเดี๋ยวตอนนี้อยู่ข้าง
อะไรที่ออกมาแล้ว
จริงเหรออันนี้ช่วงออกกำลังกายไหมต้องต้องอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่โอ้โห
บ้าปะเนี่ยงานเวลางานเที่ยงมึงมาออกกำลังกายที่สำคัญคือซี อี โอหญิง
ไม่ห้าม
แต่มันเป็นสิ่งที่ดีเพราะเขาไม่ยุ่งเห็นไหมเห็นไหมถ้าทีมมีแฟนแล้วไม่ยุ่งอย่างไอ้แป้งไอ้เฟิร์นเนี่ยตอมเป็นแมลงวันเลย
แล้วตอนพวกผมพี่มาห้ามพวกผมทำไมอ่ะไล่เข้าห้องไล่อะไร
ก็พี่เห็นทำงานไงเอ
องานมาก่อน
ว่าจะเทคโอเวอร์เป็นคนเดียว
ท่านี้เป็นท่าครั้งครับผมทำอย่างนี้ปุ๊บก็ขึ้นมา
นี่นี่
ดูครับเดี๋ยวแม่ไปอ่าโอเค
โหดีนะทำงานที่นี่คือแบบออกกำลังกายกันได้มันเป็นเรื่องปกติของเด็กฝึกงานใหม่เนาะแบบไม่ว่าจะสกาใครมาอย่างเงี้ยนะก็จะแบบเฮ้ยในโชว์ก็สามารถที่อะไรเงี้ยเออล่าสุดแม่งโชว์เรื่องฟิตเนสแล้ว
เป็น squat ครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่า
ไอ้เฟิร์นมองแต่กล้ามนะคือ
อุ้ย
ไม่
เคิร์มไม่เฟิร์น
ไอ้เฟิร์นเคิร์มแต่เห็นไหมคนที่มีแฟนแล้วอย่างครับทีมเขาไม่ยุ่งเห็นปะ
อาจจะแอบถ่ายรูป
โอ้ยไม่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 ทับทิมคนรักพี่เขาไม่ยุ่งอยู่แล้ว
พี่ไว้ใจไง
ใช่
หรือว่าเขาจำได้
จำไม่ได้เพราะทับทิมแทบไม่ออกกำลังกายเลยคือกูออกห้าวันเขามาแบบปีละครั้งทับทิมอ่ะจำไม่ได้หรอก
อย่าออกเลยพี่
อย่าออกเลยใช่อย่าออกเลยจริง
สวยมากครับโอเค
อันนี้อะไรสวยคะ
อะไรครับท่าสวย
เอาไม่ใช่คนเหรอ
อ๋อพี่ว่าคนสวยโห
คนก็สวยครับ มีคนไม่ลองเล่นดูด้วย
เออคนมา squat ด้วยกัน
คะ squat เหรอยังไงเหรอ
อ่า
อย่างนี้เหรอ
ครับผม
อ๋ออันนี้จะได้
จะได้จะได้ขา
อย่างนี้คือพอได้เลยนะคะใช่ไหม
เฮ้ยเห็นเนยก็อยากเล่นแล้วมันก่อน
ไม่เลยมานี่
มาพี่สอนทำเวิร์ก
ทเวิร์กพี่ดิมก็ชวนเด็กฝึกงานมาเล่นเลยนะ
อ่าลง
โอ้ เอาจริงอะผมไม่แปลกใจกับแป้งนะแต่ผมแปลกใจกับไอ้เฟิร์นคือไม่คิดว่าไอ้เฟิร์นเอาด้วยเพราะปกติไอ้เฟิร์นอะมันจะเป็น look แมนๆใช่ป่ะแบบเวลาออกกองจะใส่ยีนเสื้อหนาๆแล้ววันนี้ดูดิใส่แบบอก sport bra แล้วก็ผ้าคลุมอะไรเงี้ยแล้วแบบคือเราไม่เคยเห็นไอ้เฟิร์น mood นี้กันเนาะ
เนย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  ร้อนยิ้มใจ
เออ
อยากมีซิกแพคเนี่ยต้องเล่นนานเท่าไหร่เลย
ไม่นานครับประมาณสามสี่เดือนถึงก็ได้
สามสี่เดือนเองอ่ะ จะได้เซ็กซี่ แล้วหรอไม่มีใครออกกำลังกายพี่หรอ
ทำงานทำงานได้แล้วแป้ง
ทำงานที่นี่ได้ไหมพี่ทีม
ได้ได้ทำงาน
โอเค
เอาที่แป้งมั่นใจ
โอเคได้ขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะปรึกษา
ได้ครับ
ทีมต้องมาบอก
เออเห็นไหม
เขาห้ามปา
เบาๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมใครเห็นคลิปนี้ไปผู้ชายหล่อมาระวังนะครับผู้หญิงตอมนะครับคือสตูอีบิกทางคือมีแฟนยกสตูแล้วไงแต่ผู้หญิงเขาโสดไง
เหนื่อยเลย
เฟิร์นลืมไปว่าวันนี้ต้องมีแบบให้พี่เอกลองแบบถ่ายรูปให้เฟิร์นอะไรเงี้ย
พี่ไม่มีคิว
ได้เหรอ
ให้น้องช่วยก็ได้
โอเคค่ะ
ไอ้เฟิร์นอ้าง
เขาบอกพี่เอกมีคิวถ่ายรูปเลย
ไม่มีครับผมมีถ่ายรูป
ไม่เบาเหมือนกันนะเรา
ค่ะ
ไม่เบาเหมือนกันนะเรา
น้ำหนักเฟิร์นเหรอ
น่ารักน่ารักไม่เบาเลย
มอสมอส
ครับ
เดี๋ยวเป็นแบบถ่ายรูปให้พี่
ได้ได้ครับผม
พอดีพี่เอกไม่อยู่ก็แบบให้แบบตัวสูงเท่ากันเลย
อ๋อโอเคได้เลยครับ
ถ่าย block shot เฉยเลย ไม่มี
ไอ้เฟิร์นมันร้ายแต่มันจะเป็นแบบร้ายแบบลึกๆเว้ยแบบแต่มันเป็นร้ายเงียบแต่ไอ้แป้งอาจจะเป็นร้ายแบบแสดงออกเปิดเผยเออแต่แต่ไอ้ไอ้เฟิร์นจะมีเขี้ยว
เอาซีโอมาอ้างด้วย
พี่แน่เฟิร์นเอาพี่มาอ้างพี่ไม่ตัดออกนะเฟิร์น
ถ้าเดี๋ยวช่วย act ให้หน่อย พี่แป้งคะแล้วมันมีชุดที่พี่เอกแบบที่ที่ต้องใส่เขาลูกค้าส่งมายังอะ
มันไม่ต้องใส่อะไรเลย
ฮะ
อืมถอดเสื้อถ่ายจริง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 
ให้ให้ให้น้องถอดดี
ใช่ถอดดีเออถอดเลย
เฮ้ยไม่โดนเฮ้ยโอ้ไอ้เฟิร์นมึง
ไหวไหมครับพี่ ไหวไหม
เอาเอาเอาอะไรเนี่ยเอา
ร้อน
ได้ค่ะ
แป้งน้ำหกตรงนี้ น้ำหกตรงนี้
พี่มันกระเด็นไกลมาก เอ้าพี่เช็ดน้ำไง
อ๋อ
โอ้
อะไรอ่ะ
ไป
เกิน
พี่แป้งช่วยเฟิร์นเซ็ตท่านอนหน่อยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
มันมันจำบีฟลูกค้าไม่ได้ว่าเขาเขาให้มากี่กี่ท่าคือจำได้แค่ท่าล้วงกระเป๋ากับท่ากอดอกอะ
คือไม่มีท่านี้
จริงเหรอ
แบบเออยืดหลังแบบเมื่อยใช่ใช่ค่ะใช่เลย ใช่เลย
แล้วปกติชอบถ่ายรูปปะ
เออก็ถ่ายบ้างครับ
เดี๋ยวว่างๆก็ชวนเฟิร์นไปถ่าย
อ่าได้ได้
ชวนเราไปถ่ายชวนพี่ไปถ่ายให้ก็ได้
ผมช็อกคือช็อกไอ้เฟิร์นสุดละ
ใช่ใช่
คือกูงงว่ามันเอามาถ่ายรูปหรือว่ามันหรือว่าไอ้แป้งมันพิมพ์บอกหรือเปล่าว่าแป้งอยากได้เองหรือเปล่า
เราเราอาจจะมองด้วยสายตามากไม่ได้ไง
เออเพราะว่าไอ้แป้งอาจจะบอกว่าเฟิร์นให้เฟิร์นเป็นตัวนำเปล่าเพราะผมคิดว่าเฟิร์นไม่น่าขนาดนี้นะ
เขาหัวกันด้วยเนี่ยเขารู้
เออ
อ๋อถ้าชอบถ่ายรูปอย่างนี้ต้องต้องต้องเล่นไอจีแน่เลยใช่ไหมคะ
เออพอดีไม่ค่อยเล่นไอจีนี่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมจะเป็นไลน์ได้ไหมครับ
อ๋อได้สะดวกเลยค่ะ ดีมาก
ครับ
สแกน คิว อาร์ code เลยค่ะ
ครับ
อีปิกเคนนี่มีไว้ทำไม
งานที่เขาพูดถึงนี่คืองานอะไรอ่ะ
เออ
หมายถึงถ่ายงาน
ถามแต่ละคำ
เองโทรไปหาพี่ทิมไหม
ลองโทรหาครับทีมนะลองลองโทรหาทีมนะ
ฮัลโหลว่าไง
ฮัลโหลเออครับทีมตอนนี้เดี๋ยวเขายกของช่วยพี่บี้อยู่นะ ตอนนี้แล้วตอนประตูตอนนี้เป็นไงบ้างตอนนี้เพราะว่า
ตอนนี้ก็ปกติ
เหรอ
มีมีน้องฝึกงานมาคนนึง
อ๋อเออใช่ใช่เขามาฝึกกีทีชื่อมอสเพราะเขาน้องต้องอยู่ไออยู่ไอ้นั้นอยู่กับเขาหมายถึงว่าแบบเขาดูแลอะ
แล้วพานุกลับมากี่โมง
น่าจะประมาณสี่ห้าโมงเย็นเลยอะแล้วน้องเขาเป็นไงบ้างเขาโอเคไหมมาทำงานที่เนี่ย
ก็โอเคนะ
เหรอเขาเขาไม่ได้
ตอนนี้ก็พานุไม่อยู่เขาก็เลยให้น้องนั่งดูคลิปอีปิกไทม์ไปก่อน
อ๋อเออสร้างไอเดียมาเยอะๆเข้าใจป่ะก็ให้น้องเขานั่งดูคลิปแหละแล้วเดี๋ยวเขากลับไปแล้วลองฟังไอเดียน้องลองมาเอาไอเดียสักสิบไอเดียมาเสนอดูนะเออโอเคโอเค ทุกคนครับเขาบอกดูไอเดียกูไม่เห็นคำว่าดูไอเดียเลยนะตอนนี้คือดูแต่กล้ามคือทับทิมก็ช่วยปิดบังอ่ะดูดีซีโอที่ไหนจะดีขนาดนี้
เดี๋ยวโทรไปหาพี่แป้งได้ไหมงาน
เออ
เราตามงานนะเราต้องตาม
ไม่ไม่ไอแชมป์ต้องไอแชมป์โทรพี่แป้งค่าค่าบริษัทโอนทางภาษีอ่ะ
อันนี้มีคิวเปล่าพี่จะได้รีบกลับ
เราเราถามไอ้เฟิร์นด้วยไอ้เฟิร์นมันกินข้าวตรงนี้
ข้าว
ทุกทีก็กินที่โต๊ะ
ฮัลโหลพี่แป้งเคลียร์เคลียร์เงินให้ผมยังไงวันนี้
ยังเลยกำลังเคลียร์อยู่นี่ไงทำงานอยู่เนี่ยทำไมอ่ะทวงจังเลยโอนมาแล้ว
โอเคครับ
พิมพ์มาก็ได้ วันนี้เหรอ เอ้าก็พี่เอกไม่พี่เอกยังไม่มาไม่ใช่เหรอ ไม่มี วันนี้ไม่มีคิวพี่เอกเลย ว่างเลยวันเนี้ย
ขยันทำงานอยู่ปะเนี่ย
กลับมาตอนไหนกันทำอยู่สิทำไมต้องไม่ทำก็เนี่ยนั่งอยู่หน้าคอมเนี่ย เอ้าทำไมอยู่กันหลายคนจัง
ตามพี่ดูอยู่เดอะสกาไงอยู่กับพี่แมนพวกเนี้ย
เขายกของแล้วเหรอ
ใช่กำลังพักอยู่เมื่อกี้ยกของหนักเฟิร์นขอสายเฟิร์นหน่อยดิเฟิร์นจะคุยกับพี่ตองไม่พี่ตองจะคุยกับเฟิร์นพี่ตองจะคุยกับเฟิร์น
พี่ตองจะคุยกับเฟิร์นเหรอ
ใช่ใช่
ทำงานอยู่
เออเฟิร์นเหรอเฟิร์นลงฟุตให้พี่ยังอ่ะเกมอ่ะ แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่ทำงานอยู่ใช่ไหมแบบดูเช็คฟุตให้พี่อยู่ใช่ไหม
ใช่ตอนนี้เช็คฟุตอยู่ กินข้าวไปด้วย
อ๋อเช็คฟุตด้วยขยันเนาะถ้ากินข้าวกินฟุตเวลาเดียวกันเลยไฟใหญ่ไหม อะไรไอ้ทำไม
ฟุตติดคอ
เอาใหญ่ด้วย
ไปตามหนัง
โอเคโอเคโอเคน้องตั้งใจทำงานโอเคพี่ก็ชื่นใจได้อย่างงี้โอเคเฟิร์น thank you thank you หัวเราะอะไรวะเฟิร์น อ๋อโอเคโอเค thank you thank you วางนะบ๊ายบาย
ดูคลิปตลกแล้วเมื่อกี้บอกเช็คฟุตอยู่
ตีกันไปหมดแล้ว
มันลนอ่ะมันลนอ่ะ
ดูโอนเลยดิโอนอะไรดิ
เออมันยังไม่โอนตังค์เลยทุกวันนี้ดูดิแล้วคือพวกมันไม่เปลี่ยนเสื้อผ้านะเออแล้วที่นี่แบบ
บอกว่าฟุตใหญ่มาก
ฟุตหนักด้วย
ฟุตหนัก
ร้ายกาจแบบคือผมไม่เคยเห็นเฟิร์นในลุคนี้ลองทำคลิปนี้ไหมติดตามชีวิตทีมงานหนึ่งคนอย่างเงี้ยเออมันอาจจะมีอะไรที่เราไม่เห็นอีกเยอะนะทุกคนดูดิ
คือพอต่อรองกับแม่ค้าต่อย
เอ้ยแวะไปหาเมียน้อยเปล่า
โอ้โหของสิบสอง
นี่
เพื่อนจะไปถ่ายคลิปให้พี่หน้าบ้านได้ไหม
ได้ค่ะได้
ได้ไปช่วยช่วยดูได้
ได้
เลย ถ่ายเต้นดีกว่า
ดูด้วยเดียวรองานรอเลย
เขาจะไปถ่ายเต้นอะไรหน้าบ้านไม่รู้
TikTok มั้งครับ TikTok
เออนี่ดีหน่อยนะทีมคนทำงานเออคลิปเนี้ยพี่โอเคแล้วคือไม่มีอะไรเลยเว้ย
สบายใจพี่
สบายใจครับทีมเห็นไหมเอาจริงๆอ่ะพี่รู้แล้วว่าแป้งจะเป็นไงพี่อึ้งกับเฟิร์นเออเซอร์ไพรส์เฟิร์นแต่ครับทีมเนี่ยก็คือแต่ว่าเขาไม่ยุ่งเลยเห็นไหมเขามีแฟนแล้วเขาจะยุ่งทำไมครับทีมอ่ะ ส่วนเอ็นเนยก็ไม่กล้าเด็กฝึกงานเดี๋ยวไอ้แป้งตก
ไอ้เนยมีแฟนนี่
อ๋อไอ้เนยมีแฟนนะเออถึงว่าไอ้เนยไม่มาเดินด้องมองๆเลยเออคือตอนนี้เขาไปหา TikTok กันฮะก็รอกลับมาเนี่ยคือทับทิมเรียกทำงานบ้านนะไม่ใช่แบบตอมน้องในฝึกงานนะฮะนะฮะ
คนไม่
เออ
ร้อนมากเลย ไปตากแดดทำไม
หิวไหมคะเที่ยงแล้ว ไม่หิวเนาะ
พี่ว่าเขาคงไปเตือนอะแบบว่าใจเย็นเขาก็จริงเขาไม่กล้าบอกทีมงานต่อหน้าน้องเขาหรอกเขาเพิ่งมาใหม่ก็คือเรียกไปคุยแหละพี่คิดว่าอาจจะไปหา TikTok แล้วก็เออเบาๆหน่อยอะไรเงี้ยเออแล้วดูดิพอทีมกลับเข้ามาเงียบหมดเลยดูดิเฟิร์นนั่งตลดละ แป้งเงียบแล้วนั่งที่กูด้วยไง
ใช่
ค่ะพี่ต้องลองจากเครื่องกรองน้ำได้
เมื่อยแป้งนวด
เฮ้ยงานเยอะพี่ทีมให้น้องถึงงานนวดให้ดิ
ได้เหรอได้
ได้ครับ
นวดให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ พี่ทับทิมเมื่อยตรงไหนครับผม
ตรงบ่าค่ะพอดีแบบเทรนเนอร์ให้ออกหนักมากเลยแบบโอ้ปวดหลายหลายวันเลย
เฮ้ยเดินทัวร์ดี
ไม่หรอกเขาเมื่อยจริงเขาเขาอันเนี้ยเขาเมื่อยจริงเขา
เฮ้ยแต่อันนี้คือจับตัวอย่างนี้เลยนะ
ก็เขาเมื่อยไงเขาก็เลยนวด
ปกติทับทิมไม่ชอบนวด
ไม่หรอกมันอาจจะปวดวันนี้
น้องสาวเราก็ไม่เบาเหมือนกันนะ
โอนี่ดุไหมพี่ทีม
ดุมาก
ดุมากเลย
ใช่ไม่ได้ดุมากงงมากแม่ยกเหมือนไม่เคยยกมาก่อนอะเฟิร์น
หนักเลยครับ
ใช่หนักมาก มันไส้มากเลย
ใช่ไหมคะ
ใช่ให้เจอนะ
ทำไมอะพี่
อ๋อเปล่าก็จะไปออกกำลังกายอีกนั่นแหละ
เขาแบบเขาคุมอาหารที่กินหนักมากเลยเหรอ
ใช่พี่แบบโอ้โหไม่ได้กินข้าวเลยวันวัน
เราจะได้ผอมๆไงพี่
เนาะก็ดีแล้วเนาะ
ใช่
พี่เปลี่ยนพี่เปลี่ยนยาสระผมมาใหม่ลองดูหอมปะ
เฟิร์นขอดมด้วยได้ไหมคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าอยู่รับหลังครับที่มีคนอย่างนี้ ไอ้แม็กกูบอกว่าอย่ายุ่งมากมันเอาใหญ่เลย
อันนี้อันนี้อยู่ในสคริปต์พี่ปะเนี่ย
ไม่นะ
แม่มาส่งเมื่อกี้
โอ้ว้าว
สีแบบแซ่บมาก
เพราะว่าลูกค้าบอกว่ามันจะมาถึงแล้วเดี๋ยวรบกวนพี่จะพิมพ์ว่า ใส่อุ้ย
โอ้โห โอ้
โอ้แว่นตามดแดงอ๋อ
เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยน เดี๋ยวมอสให้มอสแต่งตัวรอด้วยก็ได้
ชุดพี่ทีม
พี่ทีมเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเลยผมขอดูก่อน
ไม่
ด้วยดูด้วย
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวถอดเสื้อแล้วถอดเสื้อแล้ว
ทำที่ยอมมา ไอ้แป้ง อย่าเปลี่ยน
พี่รีบออกมาแล้วพี่เอกอย่าดิลูกค้าจะเอางาน
ลูกค้าหอยอะไรไม่ใช่ลูกค้า
ลูกค้า
ไม่มีแคนเซิลไอ้ตาลมึงคัดกล้องก่อน
ออกมาเลย
กูตอบเฮ้ย
ออกมาขอขอดูก่อนขอดูด้วย
มึงเก็บพวกโรคจิต
น้องถอดเสื้อรอแล้วค่ะ
ใช่
กูแกล้งกูแอบถ่ายพวกมึง
แกล้งอะไรเอกไม่มีน้องฝึกงานจริงๆน้องเอาเรซูเม่อะไรยื่นให้ดูด้วย
ไฟหนักไหมเฟิร์น ไฟหนักไหม
ไฟใหญ่ด้วย
ทาสีอ่ะเมื่อไหร่จะเคลียร์ให้
นี่มันก็ เป็นอะไรกันเราสองคนเป็นอะไรกัน
พี่ก็อยากออกกำลังกายวันนี้อ้าวพี่ยังไม่ได้ถ่ายต่อ
ถ่ายวิดีโอทำไม
พี่ว่าคนเนี้ยเทรนเนอร์พี่วะ พี่ว่าเทรนเนอร์พี่พี่ว่าใช่พี่ว่าเราโดนเยกหลอก
เขาเขาใส่หมวกมา
ใช่
ไม่แต่เมื่อกี้เขาก็ถอดไม่ใช่หรอมาถ่ายรูปหรือไม่ได้ถอด
ไม่ได้ถอดป่ะ
ไม่ได้ถอด
ยังไม่ถอด
ไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้าฉันเห็นแต่
ไม่เรา ผิดหวังวะเนี่ยผิดหวังเหรอพี่เอกแอบดูอยู่แน่นอนแกล้งแกล้งเอกคืน
เอาคืนไม่
แกล้งเอกคืนแกล้งเอก
ไม่แต่เฟิร์นว่าเขาน่าจะทดสอบเราคืนปะ
ใช่
แต่เฟิร์นว่าเขาอยากเขาอยากรู้มากกว่า
อ่ะงั้นเดี๋ยวรอบต่อไปเดี๋ยวพี่เล่นแป้งแป้งกับเฟิร์นช่วยชกให้พี่ โอเค แม็กแม็ก แม็กให้พี่หน่อยแป้งตรงนี้
จะเอาลงให้หมดเลยไม่ต้องออกมา
มันจะลงเบอร์อะไรจะเวลาเนี่ยโอ้
มึงไปเก็บฟุตลง เฮ้ยปิด อะไร ให้ตายวันนี้ก็ไม่ออก
อะไรอ่ะ ไม่
อ๋อเหรอ อะไรนะมันเปิดเข้าไอ้ไม่ อะไร ไม่ปล่อยมันโป๊ะ
ล็อกเลย
เอาแล้ว